เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันหน่อย
อืม
เซ็นนักเตะใหม่มา ให้เบอร์สิบเอ็ดเลยนะ
เออ
ซื้อมาราคาใช้ได้เลยนะนะ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าค่ะ
เขาก็ตามมานานแล้วครับเฌเรมี่ โดกู
ค่ะ
นะครับซื้อมาจากลีกเอิงปีนี้ต้องยอมรับว่าเฟรนช์ลีกเนี่ยหูปั้นนักเตะเยอะมากขายกระจายแล้วได้ราคาไม่เพียงเท่านั้นเอาจริงๆนะไปไม่แป๊ก
อืม ใช่ ใช่ใช่
นักเตะฝรั่งเศสหลายคนมีความแข็งแรงอยู่ในตัว
นี่มาจากแรนใช่ไหม
ใช่ครับถามว่าซื้อทำไมครับเพราะว่าเขาขายริยาดมาเรส
อ่า
นะครับแต่ตอนนี้เขาติดกฎ Financial Fair Play จริงๆอีกแล้วนะครับซึ่งก็ไม่รู้เขียนเสืออะไรนะเขียนกระดาษเสือให้กระดาษอะไรนั่นน่ะ
เขียน เขียนเสือให้วัวกลัว
เออเขียนเสือให้วัวกลัวหรือเปล่านะครับเป็นเสือกระดาษเออ Financial Fair Play เนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้
โอ้ทำอะไรกับนิวคาสเซิลเอ้ยทำอะไรกับแมนซิตี้ไม่ได้เลย
เมื่อกี้สมองบอกเขียนวัวให้เสือกลัวนึกในใจ
เออ
ดีนะแวะคิดไปนิดหนึ่งกลัวมันจะกลัวเสือ
เขียน
เสือจะอะไรเนี่ย ฉัน
เกือบจะเป็นมีมซะแล้ว
เขียนเสือ ให้วัวกลัว โอเคได้
<laughs> ได้มาแล้วโดกู
เรียบร้อยนะครับและนี่เป็นคนที่สามของซิตี้นะต่อต่อจากด้านของโควาซิสแล้วก็กวาดิโอนะแน่นอนพอย้ายมาปุ๊บปากหวานเลยค่ะ
โอ้โหจี๊ดแน่นอน เออ บอกว่าอะไรฮะ
แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นการได้ย้ายมาร่วมทีมนี่เป็นอะไรที่พิเศษมาก
อ่าช่วยแล้วตอนนี้
แล้วก็การจะได้ร่วมงานกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเมื่อกี้เอ่อใครหลายคนบอกอุ้ยถ่ายรูปกับใครเป๊ปไปผ่าตัดหลังนะ
โอ้โห อ่า
ก็เดี๋ยวหายไปสองเกมเขาก็เชื่อว่าการมาร่วมทัพซิตี้จะทำให้เขาเป็นนักเตะที่เก่งขึ้นอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
และก็หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่น เขาหวังว่าจะสร้างความสุขให้ทุกคน ให้กับแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เหมือนซูเปอร์สตาร์ทุกคน